สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียว กลับมาพบกันในรอบของวันศุกร์ที่หกตุลาคม วันศุกร์แห่งชาติ แป๊บๆก็หมดไปอาทิตย์แรกของเดือนนะเนาะเดือนตุลาคม อ้าววันศุกร์แห่งชาติแนวทางจะเป็นยังไงทั้งสีน้อยและลาวไปลุ้นด้วยกันแต่ก่อนอื่นสรุปแนวทางวันพฤหัสที่ห้าเนาะสีน้อยใครเป็นไงบ้าง เฉพาะกิจครับเก้าแปดสามล่างศูนย์เจ็ด พิเศษครับ สองเก้าสี่ล่าง สี่สี่ ปกติครับเจ็ดสามสามล่างศูนย์สอง วี ไอ พี เจ็ดเก้าหนึ่งล่างเก้าสี่ ไหลรวยรวยไหลรวยรวย วันนี้เด่น เงียบสนิทเลยต้อง สองมือพนมกราบขออภัยงามๆครับ รอบแรกมาก็เปิดจั่วหัวมาเลยโอ้โหไปไหนก็ไม่รู้เนาะ รอบสองเปิดมาเก้าสี่ เป็นไงฮะแปดสี่ ห้าสี่ สี่สี่ดันสี่สี่มาอยู่ปกติทำไมตอนแรกคุยกันแล้วว่าให้เอาไว้พิเศษ โอ้ แอดเบอร์อีกละ อืมต้องขออภัยครับ รอบปกติก็เนียนเลยครับสามสามศูนย์สองหายไปเลยให้หนึ่งหนึ่งจ้ะมาสามสาม หนึ่งหนึ่งสี่สี่มาวางในรอบปกติเนาะโอ้โหเนียนเลยถ้าวางตามตกลงกันไว้ก็ปังไปอ้าว เสน่ห์ของฮานอยก็มีเข้าไม่หลุดครับสี่สี่ก็ให้เบิ้ลเจาะไว้อยู่เนาะ มาศูนย์สอง หนึ่งเก้าหนึ่งมาอะไรเจ็ดเก้าหนึ่งนะนาปีชาบอกแล้ว เก้าหนึ่งยังไงก็ต้องมาวันนี้เนาะ อ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดพี่น้องมีเข้ามันก็มีหลุดเด้ออย่าด่ากันนะอืมแนะนำได้แต่ห้ามด่า <laughs> ไปกันต่อครับ มาศุกร์ที่หกตุลาคม ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครก็ มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันเนาะนะ อย่าลืมนะครับตามแต่พอดีเนาะหวยมันก็แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่ได้แม่นเวอร์อะไรแบบแหมจะไม่หลุดไม่อะไรเลยก็ไม่ใช่เนาะ อ้าวยังไงก็ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง ในกลุ่ม ฮานอยแล้วก็ YouTube พอพารวยนะครับให้ตามแต่พอดีเนาะตามแต่กำลังเด้อดูแนวทางประกอบไปด้วยอ้าว เฉพาะกิจสองหนึ่งครับพิเศษหกเก้าปกติหนึ่งสี่ วี ไอ พี ศูนย์แปดอ้าว นะตรงรอบไว้ก่อนค่อยสลับรอบนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ดูแล้วบอกเอ๊ะเมื่อวานนี้แอดวางอย่างนี้มันไปอย่างนี้วางอย่างนี้ก็ สุดแล้วแต่ท่านนำไปใช้แต่แอดให้แนะนำให้ตรงรอบไว้ก่อน ศุกร์นี้ก็น่าจะมีเฮอยู่เนาะรอบสองรอบอยู่นะครับ อ้าวเด่นวันหกสามศูนย์สี่นะครับหกสามศูนย์สี่มาเด่นวันนะจ๊ะ สองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งครับใส่เบิ้ลลบเจ็ดเจ็ดออกไปนะจ๊ะ อ่าเจ็ดเจ็ดลบออกไปนะอย่าลืมนะเจ็ดเจ็ดลบไปตรงนี้ <laughs> อ้าวตอนแรกให้เป็นเก้าห้าห้าก็เลยกลับใจเอ๊ะเมื่อไหร่ที่ให้เก้าต้องให้หกด้วยเนาะอ่าก็เป็นหกห้าห้าเก้าห้าห้าเนาะคู่นี้ ฝากไว้แนวทางนะครับ นอกตารางก็เน้นให้หมดให้หมดแล้วเน้นให้หมดแล้วก็ฝากไว้ครับสำหรับ ชุดนอกตารางชุดเด่นวันเนาะ ในตารางก็ชื่นชอบก็ไปกันครับตรงรอบไปก่อนอ้าวขอให้เฮงให้ปังทั้งสี่หน่อยเด้อ แต่แอดชอบชอบชุดเนี้ยเนาะชอบสองชุดเนี้ย พิเศษกับเฉพาะกิจเนาะอืมชอบอยู่สองชุดเนี้ยนะลองดูนะ สองทุ่มสามฝั่งของเราพัฒนาครับมาไปกันสี่หกวิ่งรูดปูดปูดระวังคู่เด่นไว้เด้อ ศูนย์หกหนึ่งหกหกเจ็ดเนาะกันหกแปดและสี่สอง เด่น ไซเบิลหกหกนะครับ อ้าวเจาะสามตัวให้หมดแล้วเนาะแหมศูนย์หกหกนี่ใครชอบก็ไปเลยจ้ะ <laughs> อ่ะ ฮานอยก็ว่า เพี้ยนเพียนแล้วดูสิลาววันศุกร์จะเป็นยังไงเนาะหลังจากรอบที่แล้วอ่ะมันลาวรอบที่แล้วก็ลบตัวที่มันออกออกไปหมดเลยเหลือแต่ตัวที่ไม่ออก <laughs> อ้าวขอให้ยังให้ปังพี่น้องลาววันศุกร์เนาะไปตามลาวกันแล้วก็สีน้อยเที่ยวฮานอยด้วยกัน ขอให้ให้ปังครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับดูแนวทางแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินเด้อ ดีก็บอกต่อ ชอบใจก็แชร์ต่อแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองเนาะขอบคุณครับ